สวัสดีค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหยุดไปได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างหรือเปล่าคะและเป็นยังไงคะคลิปก่อนๆเด็กๆได้ดูแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันนะคะเราจะมาเรียนเรื่องของการวัดปริมาตรนะคะการวัดปริมาตรนะักเรียนเห็นอุปกรณ์บนโต๊ะไหมคะ อ,อุปกรณ์พวกนี้ถ้านักเรียนเห็นแล้วนักเรียนนึกถึงอะไรคะต้องนึกถึงอะไรขนมเบเกอรี่หรือการประกอบอาหารแน่นอนใช่ไหมคะอะ่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการวัดปริมาตรก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนเราต้องมาดูก่อนว่าการวัดปริมาตรเนี่ยนะคะมันมีความหมายว่า,ยาอย่างไรนะคะการวัดปริมาตรนะคะหรือปริมาตรหมายถึง ปริมาณของความจุของภาชนะหรือที่เราเรียกว่าการตวงนะคะการวัดปริมาตรนะคะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะประเภทที่1ก็คือการวัดปริมาตรของของเหลวนะคะเด็กๆคงรู้จักของเหลวใช่ไหมคะของเหลวก็อย่างเช่นอะไรคะน้ำน้ำอัดลมเครื่องปรุงต่างๆที่เป็นชนิดน้ำ นะคะต่อไปการวัดปริมาตรนะคะของของแห้งนะคะของแห้งในที่นี้ไม่ใช่ผ้าไม่ใช่เสื้อผ้าแน่นอนนะคะอันนี้เราจะใช้ของแห้งก็คือพวกอะไรคะอ่าพวกแป้งน้ําตาลนะคะหรือเครื่องปรุงต่างๆที่เป็นชนิดที่ไม่เปียกน้ำหรือที่เป็นชนิดแหง้แหงๆอย่างเช่น ผงปรุงรสนะคะหรือ,อแป้งที่ใช้ในการทำเบเกอรี่เรามาดูการวัดปริมาตรของของเหลวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช้หน่วยมาตรฐานนะคะนักเรียนเ,เข้าใจคำว่าไม่ใช่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานไหมคะคำว่าไม่ใช่หน่วยมาตรฐานก็คือการใช้อุปกรณ์การวัดปริมาตรโดยทั่วไปที่เราสามารถ หาได้นะคะอย่างเช่นแก้วน้ำนะคะถ้วยขันหรือขวดน้ำนะคะในการตวงของเหลวด้วยภาชนะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นภาชนะอะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะต้องเทของเหลวให้เต็มภาชนะนั้นๆนะคะ และในการเปรียบเทียบของของเหลวนะคะต้องเปรียบเทียบปริมาตรนะคะให้เป็นหน่วยเดียวกันต่อไปเรามาดูการวัดปริมาตรของของแห้งโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะอย่างเช่นแก้วถ้วยหรือกระป๋องนะคะ ในการวัดมาตราปริมาตรของของแห้งนะคะในการตวงในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะการตวงของแห้งด้วยภาชนะตนะคะจะต้องใส่ของแห้งให้พูนภาชนะแล้วใช้ไม้ปาดของแห้งให้เรียบเสมอขอบภาชนะนะคะและในการเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งต้องเปรียบเทียบปริมาตรเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะอ่าก็คือพูดง่ายๆไม่ว่าจะเป็นของแห้งหรือของเหลวเนี่ยนะคะถ้าเราจะเปรียบเทียบปริมาตรนะคะเราควรที่จะเปรียบเทียบปริมาตรให้มันเป็นหน่วยเดียวกันนะคะต่อไปเรามาดูการวัดปริมาตรเป็นลิตรนะคะโดยใช้เครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐานเมื่อกี้เป็นเครื่องตวงที่ไม่มีหน่วยมาตรฐานใช่ไหมคะ อ่าอันนี้เราจะมาดูนะคะว่าการวัดปริมาตรนะคะเป็นลิตรโดยใช้เครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐานเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างนะคะอันที่หนึ่งะคะลิตรหรือกระบอกลิตรนะคะรูปร่างหน้าตาแบบนี้เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันใช้ยังไงแล้วก็มีวิธีใช้อย่างไรนะคะต่อไป นะ,ะอันนี้นักเรียนคงเคยพบเคยเห็นนะคะเขาเรียกว่าถ้วยตวงนะคะอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะอันนี้นักเรียนก็คงจะอ่าไม่ไม่เคยพบเห็นแล้วนะคะเรามาดูนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการอ่าช่างตวงนะคะอุปกรณ์ที่หนึ่งนะคะหน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่าช้อนตวง นะคะช้อนตวงตามมาตรฐานแล้วก็จะมีอยู่ด้วยกัน4ขนาดด้วยกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะต่อไปถ้วยตวงของแห้งนะคะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นัเกเรียนคงเคยเห็นบ้างนะคะอันนี้ก็มีไว้สำหรับตวงพวกแป้งนะคะน้ำตาลหรือเครื่องปรุงต่างๆที่มีลักษณะเป็นของแห้งหรือเป็นผง นะคะต่อไปถ้วยตวงของเหลวนะคะถ้วยตวงของเหลวเนี่ยนะคะจะมีหน่วยการวัดเป็นมิลลิลิตรออนถ้วยหรือพานะคะอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะถ้วยตวงของเหลวเนี่ยวก็จะมีไว้ตวงสาหรับตวงพวกน้ํานมครีมอะไรพวกนี้นะคะอ่าเครื่องตวงต่อไปนะคะนักเรียนเห็น รูปไหมคะรูปด่างหน้าตาแบบนี้นักเรียนรู้ไหมว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าเขาเรียกว่าถังตวงข้าวนะคะถังตวงข้าวเนี้ยนะคะคือเครื่องตวงข้าวลักษณะทรงกระบอกปากกลมทําด้วยไม้การตวงข้าวด้วยถังจะต้องเทข้าวให้พูนปากถังแล้วใช้ไม้เรียบตรง ปาดข้าวให้สมบูขอบปากถังลักษณะเด่นของถังตวงข้าวก็คือการเข้าเดือยไม้โดยไม่มีการช่วยยึดส่วนของฝาหรือพื้นถังได้เข้าลิ้นไม้ซึ่งจะช่วยในการใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะะถังตวงข้าวส่วนใหญ่จะทำด้วยไม้สักนะคะคแต่ถังตวงข้าวในปัจจุบันนี้นะคะคทำไมเด็กๆบอก,กว่านหนูไม่เคยเห็นเลยนะคะค หนูไม่เคยเห็นอุปกรณ์รูปร่างหน้าตาแบบนี้อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ตวงข้าวในสมัยก่อนนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นวิธีการตรวงข้าวแบบนี้แล้วนะคะตอนนี้การการตรวงนะคะเขาก็จะปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเพราะเนื่องจากปัจจุบันนี้ยุคสมัยมันทำไมลูกจเจริญใช่ไหมคะ เวลานักเรียนไปห้างสรรพสินค้าหรือไปตลาดเวลาคุณแม่ไปซื้อข้าวสารนักเรียนเคยสังเกตไหมเขาไม่มีมาตวงแบบเป็นถังแบบนี้แล้วใช่ไหมคะแต่เขาปรับเปลี่ยนวิธีการตวงให้มันง่ายขึ้นให้มันทันสมัยขึ้นโดยการที่ทำไมคะเปลี่ยนมาใช้ในการชั่งน้ำหนักแทนนะคะ ท่างน้ำหนักแทนเพื่อที่จะทําไมหนึ่งเลยคือล้นระยะเวลาในการมานั่งตวทงทีละถังทีละถังนะคะสองด้วยก็คือความสะดวกนะคะมาถึงก็หยิบซื้อจ่ายเงินได้เลยนะคะต่อไปเครื่องมือในการตวงอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือรูปร่างหน้าตาแบบนี้ใครรู้จักบ้างอ่ามันมีชื่อว่าลิต์ตวงน้ำมันเชื้อเพลิง นะคะในปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีให้เราเห็นแล้วนะคะเพราะว่า,าเครื่องอุปกรณ์อันนี้นะคะเขาใช้ในสมัยก่อนนะคะเอาไว้สำหรับตวงนะคะน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันหรือของเหลวที่ต้องการวัดปริมาตรนะคะเครื่องมืออันนี้นะคะได้รับการรับรองนะคะมาตรฐานช่างตวงจากกระทรวงพาณิชย์ นะคะจะมีขนาดอยู่ด้วยกันก็คือ1ลิตร2ลิตรแล้วก็5ลิตรนะคะ v w s อ,อันนี้ก็จะมีไว้สำหรับที่ใช้ตวงน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นพวกน้ำมันรถยนต์น้ำมันรถจัรถกรยานยนต์หรือน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไปใช้ในงานสำคัญต่างๆหรือพวกน้ำมันตะเกียงอะไรพวกนี้แต่ปัจจุบันเนี้ย ด้วยเทคโนโลยีนะคะหรือความเจริญทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามามากนักเรียนก็จะเห็นแต่การเติมน้ำมันเชื้อเพลิงแบบผ่านหัวจ่ายอัตโนมัติตามปั๊มต่างๆใช่ไหมคะ,ะแต่สมัยก่อนเนี่ยก็ยังไม่ยังไม่เจริญเหมือนกับสมัยนี้ก็จะใช้การตวงน้ำมันแบบใช้ลิตรตวงน้ำมันเชื้อเพลิงแบบนี้แท็น,นะคะ เรามาดูอุปกรณ์ในการตรวงอีกหนึ่งอย่างนะคะอุปกรณ์อันนี้นะคะมีชื่อเรียกว่ากระบอกตวงนะคะกระบอกตวงเนี่ยในปัจจุบันนะคะเราแทบจะไม่เห็นแล้วนะคะกระบอกตวงนี้นะคะเมื่อสมัยก่อนหรือในอดีตเนี่ยนะคะผู้เฒ่าผู้แก่หรือรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเราเนี่ยนะคะเขามีไว้สําหรับตวงพวก เข้าวสารนะคะน้ำตาลเมล็ดงาอะไรพวกนี้นะคะเขาบอกว่าการวัดด้วยกระบอกตวงนะคะเป็นปริมาตรประมาณการเบื้องต้นหากต้องการความแม่นยำสูงจะต้องใช้อุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะในการตวงการวัดนะคะประเภทความละเอียดสูงนะคะอุปกรณ์การตวงอันนี้นะคะเขาก็ จะใช้ในการประมาณการนะคะโดยมาตรฐานแล้วก็บอกตวงอันนี้จะมีปริมาตรอยู่ที่1ลิตรนะคะเขาก็เลยไว้ตวงพวกของที่มีความละเอียดนะคะค่อนข้างสูงนะคะใช้ตวงพวกข้าวสารน้ำตาลทรายอะไรพวกนี้นะคะต่อไปนะ,ะตัวอย่างการวัดปริมาตรนะคะ อ่าเรามาดูนะคะรูปที่คุณครูให้มานะคะรูปจะให้แจกันกับขวดน้ำมาใช่ไหมคะแจกันนะคะเมื่อเทใส่แก้วแล้วจะมีความจุอยู่ที่ประมาณครึ่งแก้วนะคะส่วนขวดน้ำเมื่อเทใส่แก้วแล้วจะมีปริมาณเต็มแก้วนะคะฉะนั้นก็เลยเปรียบเทียบได้ว่าแจกันนะคะมีความจุน้ำน้อยกว่าขวด หรือขวดนะคะจุน้ําได้มากกว่าแจกันนะ้ทำไมถึงบอกว่ามากกว่านักเรียนก็ดูที่อะไรคะดูที่แจกกันใช่ไหมคะแจกันเมื่อเทแล้วมีน้ำปริมาตรแค่เท่าไหร่คะครึ่งแก้วส่วนขวดเมื่อเทแล้วทําไมคะมีน้ำทำไมเลย เ็มแก้วเลยใช่ไหมคะฉะนั้นแจกันจึงมีปริมาตรทำไมคะน้อยกว่าขวดใช่ไหมคะเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะตัวอย่างการวัดปริมาตรนะคะนักเรียนดูคุณครูจะให้รูปมา3รูปนะคะโดยเปรียบเทียบปริมาตรนะคะอันที่1นนะคะรูปเหยือก ะะเหยือกเมื่อเทน้ําใส่ถ้วยนะคะจะมีความจุอยู่ที่กี่ถ้วยคะหกถ้วยใช่ไหมคะต่อไปขวดน้านะคะเมื่อเทน้ําใส่ถ้วยจะมีความจุนะคะสามถ้วยกานะ้นาเมื่อเทน้ําใส่ถ้วยจะมีความจุห้าถ้วยนะคะถ้าคุณครูถามว่านะคะของสามสิ่งนี้ นะคะสิ่งไหนมีความจุมากที่สุดเราตอบได้ไหมคะมีความจุมากที่สุดก็คืออะไรคะคือเหยือกน้ำนั่นเองนะคะและถ้าคุณครูถามว่าสิ่งของสิ่งใดนะคะมีความจุน้อยที่สุดอะ,อะไรน้อยที่สุดคะ วดน้ำถูกต้องค่ะนะคะอันนี้ก็คือการเปรียบเทียบนะคะตัวอย่างการเปรียบเทียบการวัดปริมาตรนะคะโดยการที่ทำไมคะของอน้ำในแต่ละสิ่งของเทใส่ในภาชนะเดียวกันแบบเดียวกันนะคะแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่ามันมีความจุเท่าไหร่ นะคะเรามาดูนะคะหน่วยการวัดปริมาตรนะคะหน่วยการวัดปริมาตรในเทอมนี้เราจะเรียนแค่มิลลิลิตรกับลิตรนะคะหนึ่งพันมิลลิลิตรจะเท่ากับ1ลิตรนะคะลิตรนะคะเวลาที่เราเขียนนะคะเราจะใช้อักษรย่อว่าลจนะคะมิลลิลิตรเราจะใช้อักษรย่อว่า มลนะคะถ้าเราเจอนะคะตามขวดน้ำอัดลมก็ดีหรือ,อกระป๋องน้ำอัดลมหรือว่าขวดที่เป็นอะไรล่ะพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆน้ำส้มน้ำปลานะคะเราจะได้อ่านถูกว่าในขวดนั้นน่ะนะคะมันมีปริมาณเท่าไหร่นะคะ ันั้นนะคะการวัดปริมาตรหรือการตวงจะสรุปได้ง่ายๆก็คือนะคะการวัดปริมาตรแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันคือหนึ่งนะคะการวัดปริมาตรของของเหลวนะคะซึ่งการวัดปริมาตรของของเหลวนะคะก็คือการตวงของเหลวด้วยภาชนะต่างๆนะคะแต่เวลาเทจะต้องเทของเหลวให้เต็มภาชนะนั้นๆนะคะหรือตามขีดที่กำหนดมาข้างเครื่องตวง นะคะ,ะการวัดปริมาตรในประเภทที่สองก็คือการวัดปริมาตรของของแห้งนะคะการตวงของแห้งด้วยภาชนะต่างๆนะคะเราต้องใส่ของแห้งให้พูพนภาชนะก่อนนะคะแล้วใช้ไม้ปาดนะคะของแห้งให้เรียบเสมอขอบภาชนะทุกครั้งนะคะข้อควรระวังนะคะในการ วัดปริมาตรหรือการตวงนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นการตวงของแห้งหรือของเหลวนะคะสิ่งที่ควรระวังและจดจำไว้เสมอคือต้องวางเครื่องตวงให้อยู่ในแนวราบนะคะไม่เอียงนะคะอันที่สองถ้าเป็นการตวงของเหลวนะคะจะต้องอยู่ในแนวสายตานะคะวันนี้นะคะคุณครูก็ได้มาสอนเรื่องของการวัด ปริมาตรหรือการตวงนะคะถ้าเด็กๆะะสงสัยหรือมีอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมนะคะนักเรียนสามารถนำคำถามที่นักเรียนสงสัยเนี่ยนะคะมาสอบถามนะคะในตอนที่เราเจอกันก็ได้หรือนะคะทิ้งข้อความนะคะไว้ในไลน์นะคะเพื่อให้ครูเข้าไปตอบคำถามได้ นะคะแล้วยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ